โฮมนี่มื้อวานได้สามดอกจ้ะพี่น้อง ใสสวยจ้า โฮมนี่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้แฮงคักกว่ามื้อวานจ้ะพี่น้อง ขาวดิน สามดอกเกือบว่าแกงอิ่ม โอ้ย
สวยครับลุง
เอื้อยกับน้องเพิ่นแม่นจ้ะ
โอ้ย สวยครับ
สองดอกสวยๆ แฮงใหญ่จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้า พ้อกันในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 จ้า มื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้าเลาะป่าคือเก่าจ้า
ครับผม กับป่าล่างครับพี่น้อง บ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลครับ
มื้อนี้บ่ลืมหมวกเนาะ มื้อนี้เนาะ
มื้อนี้ได้หมวกมานำครับพี่น้อง
ก็พาพี่น้องเข้าเลาะป่าหาเห็ดคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง มื้อวานเฮาก็หมานเป็นเห็ดกอ แล้วก็เห็ดขาวดินเนาะ
แม่นครับ ส่วนมากเป็นเห็ดกอกับเห็ดขาวดินครับพี่น้อง
บ่ทันได้ขึ้นภูจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาไปมันยังบ่เห็นดอกน้อยเนาะ
ครับผม ก็สิเที่ยวขึ้นไปเบิ่งเรื่อยๆ อยู่ดอกครับ
สิไปจอบเบิ่งเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง พาพี่น้องเลาะป่าล่างหาเบิ่งเห็ดดอกเห็ดดินก่อนจ้า ไปจ้า ลุ้นนำสาวยุ้ยบ่าวในหมู่จ้าพี่น้อง มื้อนี้สิโชคสิหมานส่ำใดจ้า
ไปครับ
สองดอกแรกแหกหมานจ้า ดอกหนึ่งจ้ะ ดินกะแห้งเลยจ้ะ เห็ดรังเขียวจ้ะ แวบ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 จ้ะนะ ดอกบักใหญ่ โอ้ย ขา เผิ้งขมิ้นจ้ะ โอ้ ผมมีสองดอกด้วยจ้ะ โอ้ ดินแห้งเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
จุ่มหนึ่งจ้ะ งามจ้ะ กอแดงเด้อจ้ะนี่ กอแดงจ้า จุ่มหนึ่งจ้ะ สะสมไปเรื่อยๆ จ้ะ ดินแห้งก็แตกจ้ะ ผมเนี่ยมื้อวานได้สามดอกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้กำลังเห็นจ้ะ โอ้ เพิ่นเริ่มออกหกบ่บ้านนี่ อ้าว พี่น้อง มาหันว่ามื้อวานได้สามเนาะ
ครับผม
เหมือนข้างพี่อีกจ้ะ พี่อีกอ้ายพี่ นี่
โอ้
สอง
คู่กันเลยจ้ะ
จ้ะ เป็นสี่จ้ะบาดนี้ อ้าว เดี๋ยวหลายกว่ามื้อวาน แต่หากดอกบ่ใหญ่เท่ามื้อวานจ้ะ ใสสวยจ้า พอดีคำได้เนาะ
แม่นครับ
อ้าว แต่สิมีขาวดินจ้ะพี่น้องนำ เก็บมาเลยเนาะ
ครับผม
โฮมนี่จ้ะพี่น้อง งามคักจ้ะ โอ้ย ฝนบ่ถืกฝนบ่ห่ำเนาะ
ครับผม
บ่มีฝนแล้วจ้ะพี่น้อง บ่ตกหลายมื้อเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย คือมันงามจ้ะ เดี๋ยวโฮมละสามดอกก็โอเคนะ คันงามๆ เนี่ย ใส่นี่ใส่สวยจ้ะ ใส่ขึ้นตาจ้ะ
ก็มีว่าดอกหนึ่งครับ เห็นแวบๆ อยู่ฝั่งนั้นเนาะ
แม่นจ้ะ ตัวนี้ใส่อ้อๆ จ้ะ โอ้ย นี่เด้ สี่ดอกกับสองดอกนี่ใส่เดียวกัน อีกสองดอกหันใส่เดียวกันเนาะ
แม่นครับ สี่ดอกเนาะ
จ้ะ สองดอก
สองรุ่นครับ
จุ่มหนึ่งจ้ะ โอ้ย อยู่ดีจ้ะเด้อ มื้อนี้แฮงคักกว่ามื้อวานจ้ะพี่น้อง ขาวดิน เอ้า หมานเห็ดอันนี้มาจักเฮา อ้ายเอ้ย
เอ้ย หมานสู่เห็ดนั่นล่ะ
มุ่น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 
ดอกหนึ่งครับ โอ้ งามๆ ครับ ดอกที่สองครับพี่น้อง เห็นแวบๆ ใส่ละ โอ้ย โอ้ย นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง อุ้ย สามดอกครับ แม่นบ่ บ่แม่น อุ้ย ดอกที่สามครับ นะ แม่ปามีออนซอนแฮงครับ
โพดเนาะ
บ่แม่นดอกค่อยๆ ครับพี่น้อง
สามดอกเกือบว่าแกงอิ่ม เฮาก็ได้มาคือกัน
ขาครับ
ขาคือผู้ปาดเนาะ
ครับผม
บ่ได้เป็นผู้เก็บแล้วจ้ะ เพราะว่าไปคนละโฮม
ว่าถ่ายบ่ดีปานใดครับพี่น้อง น่ะ เพิ่นอยู่หกแน่ครับ
นี่ อันแม่ปามีได้พี่ ขาวจูนพูน ออกคักเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
อันออกหลาย
ย่างใกล้ผู้ใดเนาะ
แม่นจ้ะ เก็บเรียบเฮา โอ้ย
โอ้ย โดนแล้ว
ไผเอ้ย เราสองคนนี่ละ
โอ้ย บ่มีไผดอก
<laughs> ยาแต่ล้างไว้จ้ะพี่น้อง
ยามบ่มีเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ย จักหน่อยนี่บ่มีเด้อนี่ เดี๋ยวกินพอฮ้องพอไห้กันเด้อ นี่ กอแดงจะเห็นบ่
บ่เห็นแม่ใหม่บ้าง
รุ่นลูกสาวจ้ะ อีกดอกหนึ่ง ไปเบิ่งโฮมเคยได้เคยมานเฮาบ้าน
อยู่ในศอกพุ่นครับ
ใช่แล้ว
พุ่นเห็นบ่ แม่ปามีย่างกายเลยครับ
เออ จะย่างกายแล้ว
นี่
สิไปโฮมเคยได้เคยมานพุ่นเด้นี่
โฮมได้เมื่อวานเนาะ
แม่นจ้ะ
มาเบิ่งโฮมเก่านี่ครับพี่น้อง
มามา
เห็นแล้วบ่
สามเห็นแล้วสาม
อ้าวเห็นแล้วสามเพิ่นว่าครับ
เห็นแล้วสาม อุ้ย
แต่ละ
นี่งามคือคนเห็น
โอ้ยรุ่นเดียวกันกับเฮาเก็บเมื่อวานนี่เนาะ
แม่น
เฮาบ่เห็นครับพี่น้อง
อุ้ย สวยจ้ะ มาพี่อีกไอ้ผู้ใดมาก่อนเห็นเลย
ได้รุ่นนี้ของไข่ครับ
เอ้ยใช่ ว่าเราบ่เห็นไหน
รุ่นเดียวกันบ่
แม่น
โอ้
บ่แม่นนะตัวนี้รุ่นใหญ่กว่านะเมื่อวานสิจูมเนาะ พี่ นี่เมื่อวานสิรุ่นนี้เราบ่เห็น ไอ้เห็นบ่
บ่เห็นเลยคันเนี่ย
นี่เมื่อวานสิยังสิเฮาบ่เห็นน่ะ เอ้ยแดงดีแฮงจ้ะ
เห็นแล้วสามบ่
เห็นแล้วสามเดี๋ยว
อ้าว
เมื่อวานได้เท่าใดวะเมื่อวานได้หาเนาะ
หาหรือหกหกหกดอกเคลียร์หล่มเด้
โอ้แม่น
ผมเอารุ่นมึงครับเอาเรียวๆเลยสิพออีกบ่
พอครับกินเก็บเลยเนาะ
เอาเลย
กินได้คือกัน เฮ็ดงามแฮงจ้ะพี่น้อง ตัวนี้บ่ เบิดเลยอ่ะ
บ่ซ้ำเมื่อวานเนาะ
บ่ติดลบมื้อนี้ติดลบ
<laughs> เอาลุ้นน้ำกันห่มใหม่ครับพี่น้องเอาขาวๆครับข้างๆกันนี่แหล้วเนาะ
จ้ะ
กับเห็ดกอครับ
อ้าวมาห่มใหม่จ้ะห่มหันได้สาม
ย่างมาซองเบิ่งเห็ดข้าวดินที่เก็บเมื่อวานครับพี่น้อง
เก็บอีกคือเก่า
ก็ยังได้เก็บอีกคือเก่าครับ
มื้อนี้แห้งสวย พี่ ได้เบิดอ่ะ
งามเนาะ
กอแดงก็งามขาวดินก็งาม มุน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 เลยเนาะ
แม่นครับ
แข็งดีจ้ะพี่น้อง
มันเป็นงามๆเลยครับ
จ้ะ ไปนำกล่องเด้อจ้ะ หันไปนำผู้เก็บผู้ท่านผู้ทายประท่าน <laughs> อุ้ยงามแฮงแกงกระแสะ
กำลังหัวมุนๆเลยพี่
แต่ว่าดินแห้งแห้งเนาะ
แม่นครับ เลือกบ่ถือบ่ครับ <laughs> ติดขาวๆเนาะ
เอาแต่ดอกงาม
โอ้
ๆนี่อ้าย
คุณบ่
มื้อนี้ลืมเด้ บ่
ลืมหยัง
ลืมกะต่า เอามาหน่วยหนึ่ง จะมันงามจ้ะ สองดอก หมานขาวดินเป็นตาเด้อมื้อวาน
ก็สิหมานคือเก่าละ
มื้อนี้แฮ่งมื้อหมานเนาะ
แม่นครับ ทางหน้าแม่เพิ่น โอ้ แม่นเบิดเนาะ
แม่นเบิด เอาลูกสาวมานำเด้ ปาดขาชึดๆ เฮ้ย พี่ พี่ ได้บ่
เอาเลย
เอาเลยไว้เถอะเด้อ ใส่หน่อยแตกขึ้นมาก็ยังมี ให้มันเห็ดก็จุงอะ เขียวจ้ะบัดนี้ เขียวแดงขาวเนาะ เฮาเก็บเนาะ
ครับผม
เขียวแดงขาวแล้วก็สิมีเห็ดถ่านได้บาดนี้ดำ
บ่ทันพ้อเนาะ
แม่นจ้ะ
ได้บ่
ได้
จุ่มๆ เลย ให้เลือกเอาแล้วครับ
จุ่มนี่สี่ดอก เอาสามจ้ะ ดอกหนึ่งเอาไว้เอามื้ออื่น ใหญ่ไวแฮงจ้ะ เมื่อวานเห็นหน่อยๆ เนาะ
แม่นครับ โอ้ เก็บม่วนครับ เห็ดกอซ้ำบ่เกิดแนวนี้แน่เนาะ
โอ้ เกิดแนวนี้บ่ สุดยอด
มีอีกบ่
เมื่อก่อนได้ห่มละสองดอกสามดอกก็ม่วนแล้วเด้ บ่เอา นี่
นี่มาสิ ใส่พอดีครับ
ยังอยู่ในโฮมเดียวเด้อจ้ะ เห็ดขาวดิน คันได้ออกก็คือกันกับนาแล ออกเป็นหมู่เลยเด้อจ้ะนี่
อ๋อ อันนี้ก็นาขาวเนาะ
<laughs>
พุ้นทางหน้าพุ้นครับ เป็นขาวๆ
นะ ดอกนี่ ห่มสะแบงห่มกอเถื่อมกัน
ผมพอกแล้วครับ
หลักๆเนาะ
แม่น
ถ่ายไกลแน่ถ่ายไกลน้ำจ้ะ
งานลงหมวกมื้อนี้ลงกระตาครับ กัดออกลายเนาะเห็ดขาวดินเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาเก็บเห็ดขาวดินกันครับพี่น้องจังคอยลุ้นเห็ดกออีก
พอแล้วเนาะ
แม่นครับ เห็นไหมเป็ดซ้าย
เดี๋ยวนี้บ่ได้
เห็ดกอก็ยังถาคือเก่าล่ะ
บ่ไปใส่เด้
ผมได้7หรือ8ดอกเมื่อวาน
8
เอาเบิ่งมาเบิ่งมือนี้ครับ บ่มีสัญญาณจากแม่ปะหมี่ครับ
บ่เห็น
เมื่อวานนี้เก็บอยู่นี่เนาะ นี่ครับตีนโพนตัวนี้ครับพี่น้องออกแล้ว
ยังมีหลักฐาน
ออกแล้วเบิดเลยบ่
แม่น อ้าวบ่
อ๋อหลังห่มก็ออกต่อเนื่องครับพี่น้องหลังห่มก็อีกเป็นอาทิตย์พุ่นเด้จังสิออกเนาะ
จ้ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปิดกล่องปุ๊บเจอปั๊บอ๋อได้ดอกหนึงอยู่ครับ
นี่ดอกสองที่หลังสีมน
อีกบ่ แนมเกือบบ่หูเลยครับแนม
แดดเผาเนาะ
ออกต่อเนื่องอยู่ครับพี่น้อง
ดอกสามยูหลีนี่
สามดอกแล้วครับบ่ทันใหญ่แห้งเนาะ
จ้ะจ้าเขาเฮ็ดคู่บุญเฮาบานนี่
ยังรอคือเก่าเนาะ
จ้ะ
คือคิดไว้ครับพี่น้อง
ใส่ใหญ่ไฟกระพริบ
เสียเวลาเฮ็ดข้าวดิน
โอ้อย่าว่า
ข้าวหนึ่ง
บ่เสียได้อ้าย
บ่เสียเลยเนาะ
โอ้
ได้อยู่
ได้อยู่
นี่ครับอีกดอกหนึง
เลี้ยงดีแฮงเนาะ
ปุ่นน่ะมาแดงจึงคืนถาคือเก่าเมื่อวานบ่เห็นครับ
เนาะบ่เห็นเมื่อวานก็ดีตัวละอ้ายได้เก็บมื้อนี้เฮาบ่ได้เคลียร์เนาะ
แม่นครับ
เฮาเก็บแต่ดอกโพจ้ะอุ้ยดอกนี้อ้ายเอ้ย
เมื่อวานได้อยู่ฝั่งนี้ครับพี่น้องมื้อนี้
คนละฝั่ง
เปลี่ยนฝั่งออกครับ
อุ้ยงามแฮงจ้ะ
อู้สวยครับหลุม
สองดอกจ้า
นี่ดอกหนึ่งแม่ป้ามิ
สองได้อ่ะ
สอง
อุ้ย นั่นในหัวเข่า
โอ้ย
เสือกอีหยังเนี่ย นี่
บ่เห็นครับ เกิดถือเข่า
อีกดอกนึง ดอกสามจ้ะ พ่นนี่
นี่ พออีกแล้วครับ โอ้
ยัง
เสือ
มาดอนนี่ เสือ อายตาดีแฮะ
โอ้ มันก็ให้มีมือตาดีแน่ละ
อุ้ย เอ้า นี่บ่ดอกสอง
นั่นละ สามครับ เห็นสามอยู่บ่
เห็นสี่พุ่นแล้ว นี่ดิ
โอ้
ใครสิเห็นสาม เห็นสี่ เสมอกัน
โอเค อีกดอกหนึ่ง บ่ให้เสมอเด้
เฮ้ย
จวบ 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 พี่
บ่ให้เสมอ เอาให้ชนะชนะ
อ๋อ ให้มีวาสนาแน่ล่ะ
ดอกใหญ่เพิ่นเนาะ
งามอยู่เนาะ
หาดอกจะจุ่มนี่ พี่อ้ายอีก
ใช่ละ
นี่ดิ
โอ้
นั่น
งามอยู่เลย แม่ปะมิ
แดงดีสีไม่ตก เอา มาโฮมนี่จ้ะ บ่ละเนาะ สอง ผุ่นดอกที่สาม
เห็นไหม
นี่ แดงดีสีบ่ตก แต่ว่าลวกแล้วสิเปลี่ยนสีเนาะ
แม่นครับ
ออกคำๆแน่จ้ะ แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าแล้วจ้า ยามนี้แฮงแซ่บ เอ้ย ขาสิเป็นของเฮา
ตาดีครับพี่
สองดอกเด้ออะ มีดอกหนึ่ง เอื้อยกับน้องเพิ่นแม่นจ้ะ อ่ะ เอาเอื้อยก่อน อุ้ย งามแฮง น้องก็งามคือกันล่ะ
แม่ปามีเห็นแล้วครับ เห็นแต่ไกลๆเลยครับดอก
สวย นั่น ใส่สวยจ้ะ
ก็สะสมไปเรื่อยๆแล้วครับ ห่มละดอกสองดอกครับพี่น้อง บางมื้อก็ได้หลายดอกครับ เบิ่งห่มนี่ครับพี่น้อง บ่มีเนาะครับ อู้ บ่ออกเฮิงเลยเนาะ
ได้สามดอกแท้
มันออกอยู่ฝั่งพี้
จักแล้ว
<laughs> กลางโพนเลย บ่มีเนาะฝั่งนั้น
ใส่
แน่ในเงาไหม
โอ้ย บ่มีฝั่งนั้น หาบ่คันคักแล้ว มาทางพี้เห็นก็มาพี้เลย พุ้นเด้
แม่นบ่
แม่น มา
โอ้ย บาด น้ำฝนไปเลยครับ
ไปโพดบานนี้
ออกทางไตเนาะ
จ้ะ อาหารกลางโพดอุ้ย
งามครับ
คุณนะ ใส่อีก ออกไปเถียน
บ่ทันปิดดอกเกือบปิดกล่องเลย
อ๋อเดี๋ยวสองดอกก็ใช่เลยนะ
มาหอดก่อนครับพี่น้อง
น่ะ เรียกมาหอดก่อนก็เห็นก่อนเลย
อ๋อ งามๆครับ
งามคือคนเห็นอยู่บ่
คิดว่างาม
เอ้า
คือคนเห็นคนเก็บนี่ละ
นี่ มีกำลังใจเลยพี่น้อง เฮ้ย
นี่นะ
ไปอีก
โมแล้วกำลังเห็นดอกเดียว เอาดอกหนึ่งครับผมนี่ ก็สิประมาณนี้แหล้วเนาะแม่ป้าหมีทำเลเพิ่นอยู่กับ เพิ่นออก มองละดอกมองละหาดอกครับให้พี่น้องเบิ่งนำครับพี่น้องยางกายครับพี่น้อง
นี่พอดอายย่างกายไป
ใส่
นี่พอดอายย่างกายไปนี่เห็ด
เอ้ นี่ก็ดอกหนึงเหมือนกัน
ใส่
นี่ดีนี่เอาเบิ่ง มาอีกเอามาอีก เกือบครับพี่น้อง
นี่
พอดยางเนาะ
แม่นจ้ะอ้าวได้สองสั
สวยครับ
คุมนี่3 เดือน
กำลังได้เก็บเนาะ
แม่นจ้ะ
เก็บแต่พร้อมเฮ็ดละโงกเพิ่นครับ แดงๆนะแม่ป้ามียางไว้
มันเป็นใบตอง
บ่แล้วเนาะ
โอ้พี่
เออ เออออกมองเก่าเลยเนาะ
มองเก่า
มองเก่าแต่ก่อนเลยครับ
มาแล้วจ้ะพี่น้อง
สองดอกครับผม
โอ้ย
เป็นจังได
ขาได้บ่สุดเป็นที่น่ะบ่ได้จีบ
ได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นละ
สองดอกสวย
มีอีกบ่
ๆเท่าไรจูมเพิ่นอะ
จุ่มเฮาบ่เห็นดอกเพิ่นหกแน่
คันอีกดอกสามสิฟอนเอ้า บ่พอบ่ฟอนเด้อค่ะ
บ่มี
บ่ได้ฟอนเนาะเอ้ย
เพิ่นโดดเข้ามานั่งถาเลยครับ
อีพ่ออีแม่บักโม่บักแตง บักอื้อบักฝัก ปาด อุ้ย ห่มใหม่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
พุ่นน่ะ
กำลังได้เก็บครับผม
สองดอกว่าหันว่าใหญ่ดอกนี่ แห้งใหญ่จ้า
ผมนี่หึงๆคือสิออกเนาะเพราะว่าบ่มีพอร์ตมีหยังครับพี่น้อง บ่มีหอย
อ้ายห่มใหม่
กำลังออกเนาะ
กำลังออกเฮาเป็นผู้แรก
ส่วนหาเบิ่ง
มา
อ๋อแม่ก็มีเห็นครับ
แดงจึ้งครึ่ง
ขี่รถอยู่ก็เห็นเด้อครับเพิ่น
นี่
เอาโอ้ยเพิ่นไป ไปเรื่อยๆไปบอกเอามาตาเดียว
บ่แม่นเอามาตาเดียว ลงจ้ะพี่น้อง จุ่มหนึงจ้ะ ไปมาจักดอกทั้งนั้น
บ่ได้บ่ดอก
พี่มาเอาพี่
เออ
งามเลยนี่
แยกกันไปครับ
แฝดซำไหน นั่น
สูนเลยทีนี้
สูนแล้วเปิดไป <laughs> ไม่ต้องงะเงอะขีนขึ้นที่
มีอีกบ่
บ่ เลาะทั่วเลย นี่เจ้านี่ละ
ครับ ดอกหนึ่งเห็นแต่แวบๆ ครับ
คนซื้อเลยค่ะ บอกให้ไปเห็นเขากำลังขาเลย บ่ได้เลาะอีกได้ มาหุบไม้จ้ะ นังมูนๆ ถืกแดด สวยคือเก่า โอ้ย ดอกสองจ้า ใส่สาม
มีบ่
มาแล้วถามหาผู้ตาดี
ดอกหนึ่งครับ แยกกันไปอีกเลยนะครับ งามอยู่ครับ ดอกหนึ่งครับ บ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้อง แยกกันไปครับ ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านครับพี่น้อง เบิ่งผลงานกับแม่ปามีครับ เฮาได้เฮาหมานหลายปานใดครับพี่น้อง
พูนกระตาโจโก้จ้ะพี่น้อง เห็ดเฮาเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ลืมกระตาจ้ะ ได้มากระตาหนึ่งจ้ะ ก็แบบพูนๆ เลยจ้ะ ผลงานของเฮาจ้ะพี่น้อง เบิ่งผลงานโดยรวมเลยจ้า
ผลงานเฮาก็สิเป็นเห็ดกอแล้วครับ เป็นหลักเนาะ
แม่นจ้ะ เห็ดกอแดง
เห็ดกอกับเห็ดขาวดินครับ
แล้วก็มาเห็ดขาวดินเนาะ
ครับผม
เห็ดขาวดินก็เกิดหลายอยู่จ้ะพี่น้อง
อยู่ทางลุ่มก็หลายเนาะ เห็ดกอเนาะ มื้อนี้เฮาบ่ได้จัดเรียงครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นเห็ดดอกครับ ดอกบานก็มี ย่านเพิ่นแตกเนาะ
จ้ะ แต่ปานนั้นก็ยังแตกอยู่เท่านี้เท่านั้น แต่ยังเสียก็จะเอาไปป่นเนาะ พ่อปามีเนาะ
ครับผม
ผลงานเฮาจ้ะพี่น้อง พ้อกันมื้อนี้ก็วันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 จ้า เข้าป่าเห็ดกับป่าพิกัดบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ ความเว้าได้เนาะ ความได้ความมันกะสุดยอดคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง ก็สิเป็นกอแดงเนาะ
ครับผม กอแดงแกงหวานคือเก่าแล้วครับพี่น้อง จ้ะ เห็ดคู่บุญเฮาครับ
แต่ว่าเห็ดเผิ้งบ่เห็นเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
ขาลายเลือดก็บ่เห็นจ้ะพี่น้อง ก็บ่ได้ขึ้นไปเบิ่งเห็ดบดเห็ดขอนหน่อยเนาะ
ครับผม มื้อหน้าจังสิขึ้นไปเบิ่งครับพี่น้อง
ก็รอลุ้นกันจ้ะพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ก็มันคือเก่า <laughs> จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้า แม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามี สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า